โอ้ย โดนกู เออกูโดนมันต่อ
แล้วก็ back site
back site สองตัว
กับ yellow
Last player standing.
Yellow
Spike down.
เฮ้ย
One enemy remaining.
80 ลบ80ลบ80ลบ80 80
ราซาซากิ เซอร์ฟี่
ใกล้ใกล้ใกล้
ตายตายตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลัวตกใจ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 
เช่งเช่งยิงบันไดแม่งเลย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
Player standing.
Mid mid mid
โดนกูหลอก ต้นตุน ไหนลองเปิดม่านดู แวบ
ไปได้กลางแล้ว
อยู่นี่
เซ็ตพุ่งไปแล้ว
เหมือนมันมี
เหลืออีกตัวในซ้ายในซ้ายมีตัวนึง โอเคโอเค
One enemy remaining.
โอ้โห หาไม่เจอหรือเธอไม่มี
ฮะ
120 120ราคา120พี่หน้าพี่เลยพี่เจอ
นี่ไง เฮ้ย กูต้องงัดป่ะกูต้องงัด อยู่จริงแม่ตกใจ
หัวโผล่หัวโผล่หลัง ตรงนู้นตรงนู้น
10 นัดไอสัตว์ข้างนอกระวังนอก
ว่าไม่เห็นแต่ว่า window ทำ window กู้เลยกู้เลยกู้เลย
แม่งกูเจ็บนะไอสัตว์เฮ้ยมึงไม่ยิงคนกู้อ่ะไอ้
เอา
มึงไม่ยิงคนกู้อ่ะ
ไอเบกไปรอดิ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
Last player standing.
เบกล่อเบก จอ
เปิดประตูมาแล้วกูตายเลย
สวยพี่
รอซะเนียนเลย
พี่ market มา site ตัวหนึ่ง site ตัวหนึ่ง
market สองตัว
market ลบ40
กูเปิดเฉยเลยกูเปิดเฉยเลย อุ้ย
main ตัวหนึ่ง main ตัวหนึ่ง
เฮ้ย70
ถัดตัวแล้ว เฟสเหลือ80อะไร
กูอยู่นี่กูอยู่นี่
ไอสัตว์ละยี่
อุ้ยเหี้ยเมาส์ล่วงเลย
ไม่เสียงอะไร
เอาเมนเป็นวาร์ปเอาเมนวาร์ปเอาเมนวาร์ป
พ่อมึงดี
แตกแตก
บอมอยู่ไหนวะ มามึงมา มา
เล่นเลน
อะไรวะ
ยังโง่ไอสัตว์
ถ้ามันไม่กระโดดครั้งสุดท้ายนะชนะไปแล้ว
มา มา
หวานเจี๊ยบมนเยียว
สวยสวยสวย
One enemy.
เล่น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 
ตาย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 
ทำไมกูไปเห็นอะไรทีทีวะ
เสียงก็อยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย
เน้นๆเข้าดีกับบาน
โอ้โหเบค
โอ้เบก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 ข้าง
กูเดินไปอย่างนี้แหละ ได้ด้วย
มาซว่า
โอ้ย สวยดิ ไปยังไม่หมดน้อง
Last player standing.
พี่ทั้งหมด
เฮ้ยโอ้โห
ผม
เรียกว่าได้เอช็อตเดี๋ยวกูได้ปะ
มาได้มามึง
มา ตาย
ไอ้เหี้ย
มีไก่
Last player standing.
วายวาย
มันตีนหน่อยสัตว์ ไอโอมออกไปทำไมวะเป็นรัก
ไปอยู่กูคิดอยู่
คิดว่าอยู่
โอมอยู่นี่
บอมดับบอมดับ
Spike down mid.
เฮ้ย
หนีเลยอันตีหนีวะอันตีหนีวะเห็นชอบไหมเห็นชอบไหม
One enemy.
สวยพี่
ว่าอยู่ไหนอะ
โอ้สวย
โอ้อยู่นี่เสีย
เหี้ย
มีคิวจอย
One enemy remaining.
แต่ใครมันบอกมันยิงจีอยู่เลยวะ
เอลหมอนให้มัน
มันแฟนฟอร์ซีดีพี่
แต่ให้แว่นจบไงเพราะว่า stream อยู่ไอ้แว่นจะได้มีคลิป เฮีย
อย่าเพิ่ง
กูไม่ได้ดูด้วย
วาบาไปกูครึ่งละวาบามากูอะไรวาบามากู
กูคือมาไปเอแว่นหรอก
หาจัดว่าไปแล้ววิ่งกลับมา ปล่อยความระเบิดเลยนะ
ยมมัม ไปดีกว่า
Defenders win.
มันมอเชน
เรียบร้อยแล้วโดนละโดนแล้วแบนโดนแบนละ